ลูกรอกค่อนข้างสั่น อ้าวออกมาแล้วลูกรอกตัวที่เราจะทำการเปลี่ยนกันเนาะ โอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลูกรอกดันสายพานไม่สั่นแล้วนะคะ
มันยอดมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa racing นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา มาชมการเปลี่ยนตัวลูกรอกดันสายพานหน้าเครื่องของเจ้าฟอร์ด เรนเจอร์เครื่อง 3.2 กัน จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ ลูกรอกค่อนข้างสั่น เห็นไหมลูกรอกค่อนข้างเต้น ถ้าเรายังจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยมีโอกาสที่สายพานจะยืด แล้วก็มีโอกาสที่ตัวลูกปืน มูเล่ไดชาร์จตัวนี้จะแตกเนื่องจากการสั่นนี่แหละ อันนี้ขนาดรอบเดินเบามันยังสั่นขนาดนี้ เดี๋ยวตอนที่เราวิ่งรถใช้งานอ่ะ รอบมันจะสูงกว่านี้ มันก็จะทำให้ตัวลูกรอกเนี้ย สั่นแรงมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เกิดการเสียหายต่อชิ้นส่วนอื่น เราก็ควรที่จะ เปลี่ยนมันซะ มันสั่นอยู่ มันเต้นอยู่ ปกติ ถ้าเป็นลูกรอกปกติทั่วไปมันจะไม่ได้เต้นแรงขนาดนี้ ถ้ามันเต้นแรงมากกว่านี้ มีโอกาสที่ตัวสายพานเองจะสะบัด แล้วอาจจะทำให้ชิ้นส่วนอื่นเสียหายได้ นะมันเต้นอยู่ เต้นแรงอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกัน เดี๋ยวลำดับแรกเราต้องปลดชุดท่ออินเตอร์เทอร์โบกับท่อกรองอากาศนี้ออกก่อนเนาะเพราะมันขวางอยู่ เพราะว่าเราจะต้องลงไปถอดที่ตัว ลูกรอกตัวใหญ่ข้างล่างนู่น ไอ้มันขวางอยู่เราต้องรื้อชุดนี้ออกก่อน ไปเราจะทำการปลด สายพานเนาะ ปลดสายพานออก ระยะมันพอนะ ปลดสายพานออกปึ๊บเรียบร้อยปลดสายพานออกแล้ว ปลดสายพานออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ถอดเจ้าตัวลูกรอกดันสายพานออกกันเนาะ อ้าวออกมาแล้วลูกรอกตัวที่เราจะทำการเปลี่ยนกันเนาะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละลูกรอกดันสายพาน อันนี้คือลูกรอกตัวเก่าที่เราจะทำการเปลี่ยนตัวเนี้ยในกล่องเนี้ยเป็นลูกรอกตัวใหม่ เป็นอะไรอะไหล่แท้เบอร์ศูนย์เลย ของฟอร์ดเนาะ มาดูหน้าตากัน ลูกรอกตัวใหม่ อันนี้คือลูกรอกตัวใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนกัน เป็นอะไหล่แท้ศูนย์เลย เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ลูกรอกตัวใหม่เข้าไปกัน ใส่ไปแล้วลูกรอกตัวใหม่เรา ก็ทำการขันน็อตยึดน็อตให้เรียบให้แน่นให้เรียบร้อย เราจะทำการยึดน็อต ให้เรียบร้อยเนาะน็อตล็อกมันก็จะมีอยู่แค่3ตัวสำหรับตัว ลูกรอกดันสายพานนี้ หลังจากที่เราประกอบตัวลูกรอกดันสายพานเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการ คล้องสายพานกลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ นะอันนี้ไม่สักตัวสายพานเนาะเดี๋ยวเราต้องคล้องกลับไปเหมือนเดิม เราคล้องสายพานเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการปลดสลักตัวล็อกที่ตัวลูกรอกดันสายพานเพื่อให้สายพานตึงเนาะ คล้องไปเสร็จแล้วสายพานที่คล้องเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปปลดตัว สลักมันสลักล็อกตัวลูกรอก ปุ๊บแล้วเดี๋ยวสายพานมันจะตึงเองมัน เนี่ยตัวสลักดูสลักหน่อย เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวสลักล็อกตัวลูกรอกไว้ในกรณีที่เราเปลี่ยนลูกรอกตัวใหม่เราก็ปลดสลักตัวนี้ออกปุ๊บสายพานเขาก็จะตึงเลย สายพานเขาก็จะตึงเองอัตโนมัติเลย เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนตัวลูกรอกดันสายพานใหม่เนาะ ที่เหลือเราก็จะประกอบชิ้นส่วนอื่นกลับเข้าไปเหมือนเดิม เอาละฮะก็เสร็จสิ้นแล้วครับขั้นตอนในการเปลี่ยนตัว ลูกรอกดันสายพานใหม่กันเดี๋ยวเรามาดูที่ว่า มันจะหายสั่นไหม โอเค ลูกรอกดันสายพานไม่สั่นแล้วนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป นิ่งเลยนิ่งกริบเลย นิ่งเลยครับ ลักษณะของลูกรอกที่เป็นปกติมันจะประมาณนี้เนาะมันจะประมาณนี้มันจะไม่ได้สั่นเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะมันจะสั่นมันจะเต้นเลยแต่เนี้ยคือปกติแล้ว ลูกรอกปกติแล้วนะ ปกติแล้วคอมแอร์ก็ต่อแล้ว ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนตัวลูกรอกดันสายพานใหม่ของ ฟอร์ด เรนเจอร์ เครื่อง 3.2 เนาะ โอเคเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็ ฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สายลมเท่าไหร่